นี่มานอนลืมอย่างนี้เนี่ยเขาผ่านนี่เนาะ นะครับผม มาหลักนอน
อืม นอนแน่
มาหลัง
มึงมีห้องนอนเว้ย
บ่ บ่ให้นอนนำดิ
มึงมีห้องนอน
ไปให้มาแรงครับมีผู้ใดมา
มันรีนอนดีเลยนี่ย่านเจ้าของก็จะเห็น
อ่ะ ยังกับเจ้าของ
รีนอน
เบิ่งโอ้เบิ่งเพิ่นนั่นบัดนี้โอ้ยสุมายังนี่สู ลุกทำไม สุมายังนี่ทำไม
เขาไม่ให้นอนด้วยเนาะ
โอ้ยไป
นอนตื่นกันได้
โอ้เบิ่งพากันนอนมันพากันคนละศอกคนละมุมบัดนี้
นอนตื่นกันได้ก่อนนอน
โอ้ <laughs> พวกแก๊ง500นี่
ไปไปไป เราไปร้านคาราโอเกะดีกว่า
ฮะคาราโอเกะโอ้
อยู่นี่เขาไม่นอนไม่ให้นอนด้วย อ่ะปิดประตูตีแมว ตีเลย เปิด
<laughs>
โอ้โห
เดี๋ยวของนอนอะไรวะ
นี่
โอ้เดี๋ยว
ขี้ก่อน
มันเข้าไปนอนในห้องน้ำระบาดดิ ว้ายอะไรจากวังนี้ก็ไปมองพุ่นบักอดีตไหมโอ้ยมามึนเลยเดี๋ยวนี้ แม่ มันนี่ <laughs> อันนี้คือสภาพคนเมาคนมันนี่อันนี้คือสภาพคนเมาคนมันนี่
นอน
โอ้เบิ่งพี่น้องมันมานอนในห้องน้ำ
มันชินแล้วกับการนอนห้องน้ำ
โอ้ ชินแล้วเนาะ
มันชิน
โอ้เบิ่งโอ้ยบักอันนี้แม่
นอนดูแล้ว
<laughs> เบิ่งพี่น้อง โอ้
มันเย็นนะเนี่ย
ภาพไม่อยากจะคิด
เปิดฟังบัวมาให้เย็นครับ
เดี๋ยวเปิดฟังบัวให้นะ อันนั้นกันจักไอ้นั้นบัดนี้ โอ
เอาไง
้ ข้างนี้เย็บผ้าแล้ว
เอาปิดแล้วปิดแล้ว ยังไงก็ไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวกูชิม
เอากระปรับลงอีกที
ลองเช็คก่อนดิ
เอามาเช็คเนี่ยเอาวันนี้
โอ้แน่นแน่น ได้เรื่องเลยตอนนี้
ได้เรื่อง
นัดหรือยังนัดหรือยัง พี่นาทีจองแล้วนะ
ฮะ จองก็เหรอ
พี่นาที2,000น่ะคิดดูดิ
เขาเผื่อยังเนี่ย
ฮะ
เขาเผื่อยังเนี่ย
เผื่ออะไร
เผื่อพี่บ้างเปล่า
เฮ้ยเราบ่เพื่อผู้ใดดอกวินาทีนั่นน่ะ
เฮ้ยไม่เผื่อดิ
เอาเหรอ
บ่ได้เพื่อผู้ใดดอก
<laughs> เบิ่งอุ้ยหมองมันเต็มละหมองเอาของข้าเจ้าหักลงกันเด้อเอาขึ้นไปเด้อ เมื่อ ของข้าเจ้าสิหักไหมปกติไหมโอ้ยเบิ่ง แต่ละหมองนอนมัน <laughs> ในหมองนอนแล้วพุ่นล่ะ โอ
พากันอยากที่นอนกันข้างล่างนอนนี่ก็ได้
้ย
บ้าอยู่นี่
เบิ่ง
เปิดแอร์บ่เปิดแอร์บ่ โอ้ห่อนหมดเลย
เวลาเปิดตู้เย็น
เอ้ยพอได้เย็นๆนะจังหน่อยนะโอ้ยชีบุเปิดแอร์เลยโอ้มันห่อน
เดี๋ยวเปิดแอร์เปิดตู้เย็นตัวนั้น
โอ้นอนสบายแล้ว
แต่ละหมองนอนมันนะ
เอาแท้ได้นี่
นี่หมองนอนอีกบ่เนี่ย
<laughs> ไม่ได้วนมุมใดอีกเมื่อนอนในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
จักเอาเลยเข้าไป
จักแล้ว
จักโบราณโมเมนต์
จักแล้ว
พี่จิโกะเคยเย็บไหมจักแบบนี้
ไม่ครับ
เอามันนอนเอา มันนอนเอาจริงเอาจังเลย
ก่อน4 โมงมันสิฝันไหม
โอ้ก่อน4 โมงสิฝันเด้
สิท่านมาเนาะ
ท่านบละเมิดมองเขาจะปิดลับหรอบ่
ปิดแล้ว
ปิดแล้วมึงสินอนให้ยังซั่น
เมื่อย ขับรถมาแล้วก็รับเหรอ ได้เอายาหม่องท่าตาไปได้มั้ยนี่
ฮะ
เอายาหม่องท่าตาไป
ถึงขนาดเอายามองท่าตาเลย
อืม ฉันรับตาแล้วก็ต้องเอายาให้มันทาแสบๆตาให้บ่หลับ
ห่างจากนี่ไกลปานใดฮะ เบิ่ง GPS ด้วยล่ะ
เออ วัดนะบ่ เพิ่นบอกว่า3-4 โลนี่แหละ
เอาเหรอ
3-4ก็เป็น7พอดี
7 โลเนาะ
อืม เอ้าว่าก็มานั่งยังไงกูบ่นอน วันนี้นอนพักไปเลยนี่
กำลังจะพูดอะไรอยู่เลย ลืมไป
โอ้มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวมาพูดกันต่อหน้าเลยมาเร็วๆ เร็วๆ โอ้โหคุยด้วยไปคุยด้วยเร็วๆ ไหนบอกว่าโสดไง โสดยังไงเนี่ย
พี่หลิวสวยมากเลย
จะโกหกน้องเขา
พี่เขาเป็นพี่หนูหนู
อ๋อเหรอ
แก่กว่าเฉย
เอาเหรอ
เป็นเพื่อนกันก็ได้
อ๋อเป็นเพื่อนกันก็ได้ มันยังไงได้บอกว่าโสด เออฮะ ไหนคุยกับพี่นักขี้หนาเอ้ยโอ้เรื่องจริงเรื่องเล่นยืนยันนักยืนยันหนาว่าโสดโสด
โสดโสดจริงๆครับ
โสดตรงไหนเนี่ย
ผมเจอนางฟ้าที่ไหนครับมายืนตรงนี้
เนี่ยพี่สาว
พี่สาวเหรอ่ะ
ใช่
โอ้
ขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ผมเจอเนื้อคู่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวของน้องมันของน้องมันของน้องมัน
ผมเจอเนื้อคู่แล้วที่วัดนี้นะครับ
มาแค่นี้เจอเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มันบอกว่าโสดอ่ะ บอกว่าโสดไม่ข้องใจคือ
เอาดีๆนะ
พี่สาวโอ้บ่
ไปพ่อ
มาทำบุญกับน้องชายมาทำบุญกับน้องชาย
ไปฟังจากเขาดิ
อะไร เคลียร์ชัดหน่อยอันเนี้ย
มันต้องเคลียร์แหละ มันต้องเคลียร์แหละ มันต้องเคลียร์แหละ
เป็นคนยังไงครับ
เดี๋ยวเมื่อก่อนที่เราจะมาประกาศว่าโสดนะ
ทำไม ฝุ่นมันเกาะรถเรา
ฮะเดี๋ยว
น้องชายคนนี้เป็นคนยังไงบ้างครับ
เร็วมากใช่ไหมเร็วมาก น้องชายคนนี้เป็นไง เร็วมากเลย
อย่านะอย่านะพี่ชิดนะผมมีคลิปนะผมแก้วผมมีคลิปนะ
อะไร
ผมถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ
อะไรก็ถามก็เราเป็นคนพูดเองว่าโสดอ่ะ
story นะครับ
เดี๋ยวเราพูดเองว่าโสดอ่ะ น่ะเห็นไหม
ไม่ถ้าเกิดเรามีใบทะเบียนสมรสอ่ะเราจะไม่โสด
โอ้
แต่ตอนนี้เราโสดนะ
โอ้
เราเป็นการแซวกันเล่นเฉยๆทุกคน
มืดรู้สึกไง รู้สึกไงนะ มันรู้สึก
มันร้องไห้พี่เนี้ย
ร้องเหรอ
อย่ามองป้ายหน่อยอย่ามอง
มามองป้ายมึงเอาให้มันเหมือนมาเล่นเล่นเหมือนหน่อย เออเล่นเหมือน เล่น
มองป้าย
ว่าอะไรนะ
อยากรวยเหมือนแก
โอ้
เป็นคนจนให้ใครไม่ได้เลยเพราะตัวเองก็
เอาตัวไม่รอด
มาอยู่ไกลไม่ห่วงก็อยู่สุรินทร์เนี่ยมาอยู่ไกลๆมา
ทำบุญต่อหรือเปล่าเปล่าเนี่ย
ทำบุญต่อไปเลย
เมื่อกี้เขามองให้ลูกชายนะ ลูกชายนั่น
เหรอโอ้ยไว้ได้ด้วยใช่ไหม ธรรมดา
อันนี้เตรียมตัวนอนหรอบอลนี่ปู
ฮะ
เตรียมตัว
ไปแล้วนะ
เตรียมตัวนอน
เลยมียังเราไม่
โอ้
นอนตู้เดียวหรอก
เอ้ยนั่งสบายป่ะปู
ฮะ
นั่งสบายป่ะ
ทุกคืนรับสบาย
โอ้รับสบายโอ้ ไปไทยอีก ไปบิ้วไทยอีก ไปบิ้วไทยอีก
พี่เอาอีกมาหนู
ฮะ บิ้ว
เอ้าก่อนแล้วยังไม่เห็นเลยครับ
อันทีบอผมบอเอาฉากกอด เตะมันทีหนึ่ง
โอ้ยเราไปเรียน
ผมบอเอาฉากก่อน ผมเอาฉากก่อน
ประมาณนี้แล้วเบิ่งดีๆมันครบระบบ
มันครบระบบมันครบระบบเบิ่งดีๆบ่มันเอาแค่3 นาทีเลย
มันสั่น
ประมาณก็ได้
มันสั่นมันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วคลิปดิ
มันรับเยอะเกินไป
มันสั่นนะพ่อ
ร้อน ต้องเข้าไปติดตาม ต้องติดตามต้องการกดมัน
ผมบอกกลับไปว่า เกือบพ่อแล้วเหรอ
พ่อค่ะพ่อนะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะแชร์ไปในกลุ่มให้ครับตามไป
ทุกคน กลุ่มพ่อบ้านใจกล้านะฮะไม่ใช่กลุ่มไลน์นะ
ไปแล้วขึ้นรถแล้ว
ตามไปดิตามไปเลย
ไม่แน่เดี๋ยว เผื่อยังไงอ่ะไม่แน่อาจจะ ไป อาจจะถามคนว่ามีอะไรให้ทำไหมอะไรเงี้ย
พูดไว้ยัง
นะ
พูดไว้ยัง
ทำไมนะ ขอยังไงขอแต่เมื่อวานแล้วยังมีโอกาสด้วยเนาะ
ก่อนที่จะ แยกจากกันนะไป ทำภารกิจของตัวเองนะครับผม ลุงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร พ่อเลี้ยงใช่ไหม พ่อเลี้ยงบ่าวมืดนะ อ้าว ก็นึกว่าถ่ายลุง มาซูมดูผมเซ่เลย
อ๋อถ่ายรูปกันได้อาจารย์โอ้ถ่ายได้กับอะไรน้องคือ ไปแล้วลูกคุณรถแล้ว
กำลังบิ้วอยู่เลย โอ้โห
เอา ลักไปที่ล่ะ ตัวนี้ยัง อ๋อ โอ้โชชิโป <laughs> อ๋อนี่บ่ หางสร้างหรือวังสร้าง ว่าไอ้อันนี้ง่าช้าง อันนี้ว่านงาช้าง หากไม่แบบนี้เหรอ อ๋อ
ห้องน้ำเลยพี่ ร้านนี้